สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ อันนี้มาเร็วนะฮะการแพทย์8นาทีครั้งที่ 522 แล้วนะครับผมประจำวันนี้วันที่ 17 เมษายน 2563 นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับวันนี้เช็คสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้ก่อนเริ่มเนี่ยเราเทส สัญญาณหลายรอบทีเดียวนะคิดว่าไม่น่าจะมีกระตุกนะครับผม ท่านใดเข้ามาแล้วนะเห็นภาพเห็นเสียงเป็นอย่างไรนะครับรบกวนสักนิดหนึ่งนะฮะบอกหน่อยชัดไม่ชัด กระตุกไม่กระตุกนะครับเสียงเป็นอย่างไรนะโอเคคุณพัชราคุณฮานาฟีบอกภาพและเสียงชัดนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะเยี่ยมเลย โอเค วันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรนะฮะโอ้วันนี้มาพูดเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องของภาวะมีบุตรยากภาค 4 แล้วนะฮะ ภาค 4 อันนี้เอา reference มาจาก UK นะครับ นี่ อยู่กับตัวไหมโอเคอยู่กับตัวนะฮะก็คือ กระตุกอีกแล้ว <laughs> นี่นะฮะอันนี้นะฮะ นะครับอุ้ยอาจารย์อสวัสดีฮะ คนดังแห่ง เมืองชลบุรีนะฮะโอ้โหไม่ใช่เมืองชลบุรีอะภาคตะวันออกถึง กับระดับประเทศไทยเลยนะฮะอาจารย์อขออนุญาตถ้ามี โอกาสสักครั้งนะฮะเรามาไลฟ์คุยกันนะฮะ เรื่องสุขภาพสตรีนะครับคุยกับคุณหมอสูนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็ง โดยเฉพาะเลยนะฮะมะเร็งกับผู้หญิงเป็นยังไง นะครับ น่าสนใจมากถ้ามีโอกาสจะขออนุญาตนะฮะ ให้โอกาสเราด้วยนะฮะ <laughs> โอเค จะเปิดโพยนะฮะเปิดไม่ติดโอเค วันนี้ก็สับไปสับมานะฮะวันนี้อ่านมาจากอินเทอร์เน็ตนะฮะเพราะลืมกระดาษ ไม่ให้เอาชุดนี้ติดตัวนะฮะก็เลยต้องไปอ่าน รีวิวจากทาง iPad นะฮะโดยตรงอ่านแล้วก็ไม่ค่อยจำนะฮะ iPad โอเค ภาคแรกนะครับเราพูดถึงบทนำนะครับว่า นิยามคืออะไรนิยามของคนมีลูกยากนะก็คือ มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ไม่ได้คุมกำเนิดนะครับผ่านไปปีหนึ่งแล้วไม่ท้องเนี่ยอันนี้ก็คือนิยามนะครับในอังกฤษเจอประมาณสัก1 ใน 7ของคู่สมรสทั่วไปนะครับ ก็แล้วภาค2นะครับเราก็มาคุยกันถึงวิธีการซักประวัติ ที่แบบซักทั้งคู่นะฮะทั้งสองคนเราซักประวัติอะไรบ้างนะครับเมื่อวานนะครับเราลงรายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับว่าซักผู้หญิงยังไง ซักผู้ชายยังไง อันนี้ประวัตินะฮะ อันนี้ประวัติ วันนี้เราจะมาภาคต่อของเรื่องการตรวจร่างกายนะฮะ เรื่องของการตรวจร่างกาย ว่าเวลามาเจอหมอเนี่ยต้องตรวจร่างกายอะไรบ้างนะครับ แน่นอนแล้วผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกัน นะครับ มีคนสงถ้าจะมีคนสงสัยถามว่าเฮ้ยการตรวจร่างกายเนี่ยต้องมาหาหมออย่างเดียวหรือเปล่า ฉันสามารถดูได้ด้วยตัวเองไหม บอกเลยดูได้นะ บางอย่างเนี่ยสามารถดูได้ หมอจะถามอะไรบ้างนะฮะ อันแรกเนี่ย หมอจะดูภาพรวมก่อนนะครับ แต่จะเน้นเรื่องของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักตัวเราเป็นยังไงนะ มากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับ มากเกินไปก็อย่างที่พูดไปเมื่อวานนะ เจอส่วนใหญ่มักจะเจอภาวะ PCOS นะครับ ถุงน้ำที่รังไข่หลายใบนะครับ น้ำหนักมันจะเกินอ่ะ จะอ้วน BMI เกิน 25 อันนี้เป็นต้นนะครับ น้ำหนักน้อยเกินไปนะครับ น้ำหนักน้อยเกินไป มักจะมีปัญหาเขาเรียกว่า hypothalamic amenorrhea นะครับ อันนี้เป็นภาษาไทยว่าอะไรไม่รู้ อาจจะสรุปว่าต่อมใต้สมองเนี่ยมีปัญหานะครับในการหลั่งฮอร์โมนบางอย่างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะเจอในคนผอมๆนะครับ BMI ก็คือดัชนีมวลกายที่เราอยากได้เนี่ยก็คือประมาณสัก 18.5 ถึง 19 ขึ้นไป นะครับ ก็คือแบบมีน้ำมีนวลหน่อยนะ ไม่ใช่แบบผอมไปเลยนะครับ บางคนเขาจะใช้คำว่าผอมแห้งแรงน้อยเนาะ แต่สมัยนี้นะฮะ คนผอมอาจจะเป็นแข็งแรงมากก็ได้นะครับ อย่างที่บอกเป็นพวก นักกีฬามาราธอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกกำลังกายหนักๆ กลุ่มนี้เนี่ย ผอมไปนี่ไม่ดีนะครับ ใช้พลังงานเยอะเกินไปไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องมี balance ระหว่าง อาหารที่กินเข้าไปนะครับ กับพลังงานที่ใช้นะครับ หน้าดัชนีมวลกายต้องดูนะครับ ในคนที่ปวดหัวนะครับ น้ำนมไหลเนี่ยนะ ประวัตินะปวดหัวน้ำนมไหล ต้องตรวจเรื่องของลานสายตาด้วย อย่างที่บอกว่ามันจะมีต่อมต่อมหนึ่งเนี่ยที่ อยู่ ในใต้สมองเนี่ยครับ มันก็ถ้ามันโตแล้วมันจะกด เส้นประสาทอันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของตานะครับ ก็ทำให้ตาผ้ามัวได้นะครับผม เวลา vision เวลาภาพที่เห็นนะภาพด้านข้างมันจะเสียไปนะฮะ เวลามองเนี่ยเขาจะมีวิธีการตรวจลานสายตาด้านข้างจะเสียไป นะครับ ก็ต้องตรวจนะครับ อีกอันหนึ่งที่วันนี้เพิ่งโพสต์ไปก็คือต้องตรวจเรื่องขนนะฮะ ตรวจเรื่องขน เขาจะมีวิธีสกอร์การนับเนาะ Ferriman Gallwey score นะครับ ถ้าในของฝรั่ง เอาไม่เกิน ถ้าเกิน 8 ถือว่าผิดปกตินะครับ ของคนเอเชียนะครับ มีหลายข้อมูลเหมือนกัน คนเอเชียเนี่ยเขาบอกว่า เกิน 4 ก็เอานะฮะเกิน 4 ก็เอา รูปวิธีนับยังไงเนี่ยอยู่ในโพสต์ก่อนหน้านี้นะฮะ เกิน4ก็หรือรู้สึกว่าขนมันขึ้นเยอะกว่าที่เป็นมานะครับเช่นในสัก6 เดือนที่ผ่านมารู้สึกเอ๊ะทำไมขนขึ้นเยอะผิดปกติจังนะครับอันนี้ก็เนี่ยก็ต้องระวังไว้ว่ามีฮอร์โมนเพศชายเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้วิธีการตรวจซึ่งสามารถตรวจเองได้ไงที่หมอพูดไปเมื่อกี้เนี่ย หลายๆอย่างตรวจเองได้เนาะยกเว้นลานสายตา นะครับ ไทรอยด์นะครับอันนี้อาจจะต้องมาให้คุณหมอตรวจเนาะดูว่าคอโตหรือเปล่านะครับลักษณะของผิวเนี่ยผิวมันผิวแห้งอย่างเงี้ยพอบอกได้นะครับตาโตโปนออกมาหรือเปล่าที่เหมือนคนเป็นไทรอยด์เนี่ยอันนี้ก็ตัวเองก็อาจจะพอสังเกตได้นะครับอันนี้คือในผู้หญิงนะครับอ๋ออีกอันหนึ่งที่สำคัญมากแต่ตรวจเองไม่ได้เนาะก็คือการตรวจภายในนะครับอันนี้ต้องมาให้หมอตรวจเนาะ ส่วนของผู้ชายนะครับผู้ชายจะตรวจอะไรบ้างผู้ชายต้องตรวจอัณฑะนะครับว่าอัณฑะไซส์ขนาดเท่าไหร่ เล็กไป ใหญ่ไป นะครับต้องคลำ เขาเรียกคลำ ถุงอัณฑะคลำถุงอัณฑะไม่เมื่อกี้คลำอัณฑะนะอันนี้คลำที่ถุงอัณฑะ หาเส้น มันจะเป็นท่อนะครับท่อที่นำอสุจินะครับบางคนไม่มีนะ บางคนแบบหายไปเลยคลำท่อนี้ไม่ได้ท่อนี้เนี่ยเวลาหมอ ทำหมันชายเนี่ยเขาจะดึง เส้นนี้ขึ้นมาปุ๊บแล้ว ก็จะมีฉีดยาชานะฉีดยาทากรีดแผลเล็กๆนะครับคลำท่อนี้แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็ตัดออกไปผูกแล้วก็ตัดนะครับก็เป็นวิธีการทำหมันชายนะครับนะก็คลำได้นะครับบางคนคลำไม่ได้ ต้องดูเต้านมนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าผู้ชายนะครับที่มีฮอร์โมนผู้หญิงมากเกินไปเนี่ยจะมีลักษณะของเต้านมที่ผิดปกติไป นะครับอันนี้ก็เป็นการตรวจร่างกายนะครับในผู้หญิงกับในผู้ชายซึ่ง หลายๆอันสามารถทำเองได้แต่หมอขอแนะนำนะฮะ อัณฑะผู้ชายอย่าควรตรวจอย่าไปตรวจเองนะฮะจุกนะฮะ ก็จุกจริงๆนะฮะ โอเคมันต้องแล้วก็ต้องใช้ skill ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับผม วันนี้ก็8นาทีแล้วนะวันนี้รู้สึกดีจังเลยคือภาพมันกระตุกนะฮะ เสียงเป็นอย่างไรบ้างฮะเสียงก็น่าจะดีขึ้นบ้างนะครับผม โอเค โอเคอาจารย์อตอบตกลงแล้วฮะเดี๋ยวเรามานัดกัน <laughs> สักวันหนึ่งนะฮะ โอเค คุณลำดวนสวัสดีครับคุณฟูสวัสดีครับดีใจด้วยนะที่มาตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสุขภาพนะฮะ คุณลินดาสวัสดีครับคุณโมสวัสดี คุณ กุณนิพา มีครับเจ้าพญาแต่ต้องบอกอย่างนี้นะที่หมออยู่นี่เจ้าพญาอภัยภูเบศรนะฮะปราจีนบุรีเพราะว่าหลายๆท่านจะสับสนกับเจ้าพญาที่อยู่กรุงเทพ ไม่ใช่นะฮะหมอของหมออยู่ปราจีนนะฮะเจ้าพญาอภัยภูเบศรนะครับแล้วก็มีอีกนะฮะเจ้าพญายมราชนะที่ สุพรรณ นะครับ ก็ไม่ใช่นะครับอยู่อันนี้อยู่ปัจจีนนะครับคุณ ปูสวัสดีนะครับเสียงดีนะฮะขอบคุณมากนะครับผมโอเควันนี้ปรับไมค์ด้วยนะครับนิดหนึ่ง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะฮะมีคน ดูทัน ก็ตกใจเหมือนกันเนาะคนดีใจที่ดูทันแปลว่าปกติเราจะมาช้ามากนะครับดึกดื่นเที่ยงคืน ช่วงนี้ก็จะพยายามปรับให้เนี่ยฮะสัก 2 ทุ่มนิดๆก็จะรีบมาทำแล้วนะครับผมจะได้หลายๆท่านจะได้ดูสดกันนะครับแล้วก็พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์นะครับอย่าเพิ่งไปเที่ยวไหนนะฮะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก่อนนะครับอย่าเพิ่งการ์ดตกนะครับอย่าเพิ่ง ชะล่าใจหมอบอกอย่างนี้อย่าเพิ่งชะล่าใจวันนี้เพิ่งคุยกับหมอที่สิงคโปร์นะฮะ เมื่อวานนี้ ผู้ติดรายใหม่300วันนี้ประเทศเขา700นะฮะไม่รู้ ไม่ใช่อ่ะ2วันก่อน300เมื่อวาน700วันนี้ยังไม่รู้ตัวเลขถึงแม้เกณฑ์การตรวจจะไม่เหมือนเมืองไทยนะฮะแต่ก็ เป็นสัญญาณบางอย่างว่าคืออย่าเพิ่งชะล่าใจอ่ะบางอย่างที่มันเคย ดีมาก่อนมันก็อาจจะกลับมาแย่ก็ได้เป็นเวฟที่2นะครับก็อย่าเพิ่งไปเที่ยวไหนกันนะครับเสาร์อาทิตย์นี้เนาะ โอเคนะครับก็เดิมนะครับกดไลค์กดแชร์ส่งให้ถึงคนที่ คิดว่าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับผมโอเค และยังไงก็เจอกันทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราค่ะสวัสดีครับ